สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ย ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ท่วมอีกแล้ว ที่นานะคะป้าอรนะคะ น้ำท่วม ฝนตก 4 โมงนะคะ 4 โมงแลง ตกแรงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็เลิกงาน 5 โมงป้าอรก็เลยมาดูนานะคะ น้ำก็ท่วมเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ฝนดี น้ำดีพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ ป้าอรว่ามันบ่ขึ้นแน่นอนเลย หม่องที่มีน้ำพ่อแม่พี่น้อง แดดอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้ บัดสิมา มาตอน 4 โมงแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงือดหลาย ตั้งเข้าพายุ พายุพ่อแม่พี่น้อง ลมพร้อม กะละมังถังแตกปิวระเนระนาดพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เลิกงานมา 5 โมงก็รีบมาดูนา น้ำก็ท่วมเหมือนเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าอรก็ได้แต่ภาวนานะคะ อยากให้เทวดานางฟ้านะคะ ยังไม่ต้องปล่อยนะคะ น้ำทิพย์ลงมานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ข้าวนะคะ ขึ้นก่อนนะคะ ก็รอลุ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง รอลุ้นว่าข้าวจะขึ้นหรือเปล่านะคะ เนี่ย น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม ก็ได้แต่ภาวนานะคะ ภาวนาอย่าเพิ่งตกนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยน้ำทิพย์ลงมานะคะ ถ้าน้ำท่วมแล้วป้าอรกลัวข้าวจะเน่านะคะ จะไม่ขึ้นนะคะ แต่ก็รอลุ้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปีกายนี้ก็เหมือนกันนะคะ หว่านข้าวเสร็จนะคะ ฝนก็บึ้มลงมานะคะ ปีกายเนี่ยก็เช่นกันนะคะ พอพ้นออกมาก็ ขึ้นเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นค่ะทุกคน ป้าอรก็มาหาเห็ดเผาะนะคะ หาเห็ดเผาะ ก็ได้นิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ถุงเห็ดเผาะป้าอร ได้ประมาณ20 ดอกเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าอรให้ดูเด้อ เนี่ยอยู่ในคันแทนาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกแรงนะคะ ฝนตกแรง ป้าอรเลิกงานก็เลยวิ่งมาดูนะคะ คันแทนา ป้าอร เห็ดเผาะหนังนะคะกำลังขึ้น กำลังดอกน้อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ก็ได้ประมาณ20 ดอกได้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย20 ดอกได้นะคะเนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆป้าอรก็ไม่เอานะคะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะเนี่ยค่ะ ใหญ่สุดแล้ว ฝนตก คิดว่า ถ้าเห็ดเพาะออกก็จะ เห็นเห็ดเนาะก็เห็นจริงๆนะคะ ประมาณ20 กว่าดอก เดี๋ยวจะไปล้างแกงนะคะ แกงใส่เห็ดยูคานะคะพ่อแม่พี่น้อง นึกอยากนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูหญ้าตามคันแทนาป้าอรก็ยัง เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะนี่ค่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว เครื่องตัดหญ้าป้าอรก็ ชำรุดนะคะ รั่วนะคะ เดี๋ยวเก็บเงินซื้อก่อนนะคะ ซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ก่อน แต่ก็จะเอาของเก่านี่ไปให้ลุงใหญ่นะคะ ซ่อมให้ก่อน เพื่อที่จะเอามาตัดนะคะหญ้าตามคันแทนานะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะกลับแล้ว วิ่งมาดูเห็ดแล้วก็มาดูน้ำในนานะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือข้างบนนะคะ ตรงนี้ป้าอรก็หว่านข้าว ข้าวโดนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ข้าว3 เดือน ที่คุณ FC เห็นเนี่ยด้านบนเนี่ยนะคะ5-6 ล็อกนะคะ5-6 ล็อกเนี่ยนะคะ เป็นข้าวนะคะ ข้าวโด3 เดือนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอามาจากลุงเสือนะคะป้าอรก็เอาข้าวนะคะ ของป้าอรเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นข้าวกอขอหรือว่าข้าวกลางนะคะป้าอรก็จะเปลี่ยนกับลุงเสือมาหว่านนะคะ นี่ค่ะ2 กระสอบ ก็เหลือส่วนมากนะคะ หมดไปกระสอบหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกคุถังหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าอรจะกลับแล้วค่ำแล้ว มาเลาะหาเห็ดเผาะได้10 กว่าดอกได้20 กว่าดอก10 กว่าดอก20นี่แหละประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไปตื่มกับเห็ดยูคานึกอยากนะคะ ก็มามอไซค์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ดูก้าช่างหลอดเสียงกบเสียงเขียดร้องแอ๊กอักแอ๊กอักวันนี้ก็เป็นวันพุธก็หว่านวันจันทร์นะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันจันทร์นาป้าอรหว่านนาห้วยลึกก็ฤกษ์ยามดีก็เป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไล่ๆกันค่ะทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นนะคะทุกคนว่าข้าวป้าอรจะขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ